สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันในช่วงสายๆนะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับผม วันนี้มีสูตร 2 ตัวล่างนะครับ ชุดเดียวตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ เอามาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ชอบ ซื้อสลากเลขท้าย 2 ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็ได้ชุดเดียวเลยเนาะ ครับก่อนจะไปดูสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สูตรมันเป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับผมมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้เนาะ มาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ สวัสดีคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับ คุณจันนิพาด้วยนะก็หลาย ๆ ท่านเนาะ มาดูวิธีการคำนวณสูตรที่1นะครับ เป็นสูตรหลัก10นะครับ ใช้หลักร้อยบน บวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x ก็คือได้ตัวเดียวมาในตำแหน่งหลัก10ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักแสน บวกหลักพัน บวกร้อยบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง บวก3คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x ก็คือได้ตัวเดียวในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ เอามาดูงวดแรกกันเลยนะครับ จะใช้ตั้งแต่งวดที่ออก 2 4 4 0 8 3 2 ตัวล่าง 54 54 หรือ 53 นี่ผมเขียนผิดหรือเปล่า 57นะผมก็ไปเขียนเป็น 54ซะอย่างนั้น ก็มองมันขัดตาเนาะ 54 <laughs> มันไม่เคยมีนะมันเขียน 54 ได้ยังไง 57 นะครับ มาดูสูตรที่1นะครับ หลักร้อย2ครั้ง0บวก0ได้0นะครับ นี่ผมใส่0ตัวเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยเลข3บวก3บวก7บวก7คงที่สูตรนี้มันจะบวก5นะครับ บวก5คงที่ ใส่ไว้หน่อยเดี๋ยว ก็3บวก7ได้10บวก5ได้15ผลลัพธ์ได้15นะครับ ก็คือได้เลข5นะครับผมตัวเดียว ที่จะมาหลัก10ส่วนหลักหน่วย หลักแสน เลข2 บวก หลักพันเลข4บวกหลักร้อยเลข0บวกหลักหน่วยเลข3บวกหน่วยล่างเลข7แล้วบวก3คงที่2บวก4ได้6 6บวก3ได้9นะครับ9บวกอีก10ก็เป็น19ได้19ก็คือได้เลข9ตัวเดียวนะครับ ก็ได้59เป็น2ตัวล่างชุดเดียวเนาะ งวดถัดมามันออก59นะครับ ก็เข้าทั้งหลัก10หลักหน่วย ถือว่าถูกต้องเนาะงวดถัดมานะครับผม สูตรที่1หลักร้อย2ครั้ง8 8 16บวกหลักหน่วยเลข3บวกหลักหน่วยล่างเลข9แล้วบวก5 5นี้เป็น5คงที่นะ16บวกอีก3เป็น19 19บวก9 28 28บวกอีก5 33ได้เลข3เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ส่วนสูตรที่2ก็หลักแสนเลข8บวกหลักพันเลข7บวกหลักร้อยเลข8นะครับ บวกหลักหน่วยเลข3บวกหน่วยล่างเลข9แล้วบวก5ไปบวก3คงที่เนาะสูตรที่2บวก3 8 7 15 15 15 8 23 23บวก3 26 26บวก9 35 35บวก3 38 38ได้เลข8นะครับก็ได้38ชุดเดียว งวดถัดมามันออก38นะครับ ก็เข้าทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับก็ถือว่า ถูกต้องทั้งสองหลัก เอามาดู งวด ก่อนนะครับ หลักร้อยสองครั้งก็0บวก0ได้0บวกหลักหน่วยเลข1บวกหน่วยล่างเลข8แล้วบวก5 5คงที่นะครับเลขนี้เป็นเลขคงที่1บวก8ได้9 9บวก5 14 14ก็ได้เลข4ตัวเดียวนะครับผม <laughs> คุณนุกูลบอกชอบหางเดียวนะครับผมนั่นแหละครับก็มีหลายท่านบอกว่าขอหางเดียวแบบขอชุดเดียวตรงๆได้ไหมนะครับจะได้ไม่ต้อง มีตัวเลือกเยอะนะครับ บางครั้งไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้ไม่ต้องลงทุนหลายใบนะครับอยากได้ชุดเดียวผมก็ จับชุดมาให้ได้เลยเนี่ยชุดนี้แหละนะครับ เอามาดูสูตรที่2หลักแสนเลข2 บวกหลักพันเลข6บวกหลักร้อยเลข0บวกหลักหน่วยเลข1บวกหลักหน่วยล่างเลข8แล้วบวก3สูตรนี้บวก3คงที่6 7 8 8บวก1เป็น9 9 8 17 17บวก3 20ได้20นะครับก็คือเลข0นี่ครับก็ได้ชุดเดียว40ก็งวดล่าสุดเลยนะครับ สลากก็เพิ่งออกไปนะครับนี่นะครับ2ตัวล่าง40ก็เข้าตรงๆนะ40นี่ทางหลัก10หลักหน่วยก็ถือว่าตรงทุกหลัก เอามาดูงวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับท่านที่ชอบชุดเดียว <laughs> นะครับผมจะได้ซื้อสลากเนาะเอาดูเลยนะครับ สูตรที่1หลักร้อย2ครั้งนะครับ4บวก4ได้8ร้อย2ครั้งแล้วบวกหลักหน่วยเลข4บวกหน่วยล่างเลข0บวกเลข5คงที่นะครับเลข5นี่เลขคงที่8บวก4 12 12บวก5 17ได้เลข7เป็นตัวเด่นหลัก10ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักแสนเลข5บวกเลข6หลักพันนะครับ บวกหลักร้อยเลข4บวกหลักหน่วยเลข4บวกหน่วยล่างเลข0แล้วบวก3คงที่นะครับบวกเลข3คงที่5 6ก็11 11บวก4 15 15บวก4 19 19บวกอีก3 22ได้เลข2ก็ได้ชุดเดียวก็คือ72นะครับ72แต่ก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาจริงไหมนะครับเป็นแค่สูตรคำนวณเท่านั้นนะครับผม สถิติ3งวดนี้เข้าตรง นะครับ3งวดที่ผ่านมานี้เข้าตรงเป๊ะไม่มีตัวกงตัวกลับเลยนะครับตรงหลักทุกหลักนะครับ59 8 38 40ตรงหมดนะครับ ซึ่งสูตร2ตัวล่างที่เป็นสูตร4ตัวที่ผมทำไว้ในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เนี่ยตัวเต็ง <laughs> ตัวเต็งมันมีที่ผม ทำไว้มันจะมี72 73 82 83คืออยู่หน้าจะอยู่ใน4ชุดนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นชุดไหนนะครับที่มันจะมาหรือมันอาจจะไม่มาก็ได้เนาะ อันนี้เราแค่คาดการณ์ล่วงหน้าไว้เท่านั้นนะครับเผื่อว่ามันอาจจะตรงกับรางวัลที่ออกนะครับผมใครชอบก็ลองหาซื้อ สลากดูนะครับ หรือคุณจะเอา73 82 83ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจับไว้ให้เพียงแค่ชุดแรกเท่านั้น นะครับ เพราะว่าสูตรมันมีพอดีนะครับสูตรมันมีพอดี และเลข7ก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับเลข2ก็ชอบอยู่เหมือนกันชอบทั้ง2ชอบทั้ง3นะครับ บางครั้งตัวที่ชอบมันอาจจะไม่มาก็ได้เนาะดังนั้นท่านผู้ชมก็ดูเผื่อๆตัวอื่นไว้บ้างก็ดีนะครับ สวยหมดเลยนะสี่ชุดนี้นะครับ72 73 82 83 บางท่านบอกมาแน่นอน72นะครับ นั่นแหละผมว่ามันสวยแหละนะครับก็เลยลองจับให้ดูเผื่อบางท่านอยากไปซื้อสลากนะครับผมเอาชุดเดียวไปเลยเนาะ ถ้าถูกก็ถูกไปเลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะ <laughs> นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อย เดี๋ยว เลขข้างบนนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะมาว่ากันใน คราวหน้านะครับเดี๋ยวดูสูตรให้ก่อนว่า สูตรเด่นบนของเรามัน น่าจะได้ตัวไหนเดี๋ยวผมดูหลักสิบหลักหน่วยให้ก่อนนะครับจะได้มาลงมาให้ ทีหลัง ส่วนใครที่ชอบสูตรคำนวณนะครับผม อยากจะเข้ากลุ่มผมก็ แอดมาได้นะครับผม ย้ำว่าเข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็แอดมาสูตรนะผมลงให้ ทุกวันนะครับในกลุ่ม แต่บางครั้งก็ในช่องนี้ก็ยังแบ่งเวลามาลงได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ มีทุกแนวทางนะครับในกลุ่ม <laughs> มีทุกแนวทางลงตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับใครชอบก็ลอง แอดมานะครับ ย้ำว่าเข้าฟรีนะครับผมไม่ได้เสียตังค์เนาะ ส่วน รัฐบาลไทยเราก็ รอดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับวันนี้เพิ่งจะวันที่6เนาะ กำลังอยู่แค่ ครึ่งทาง <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในช่วงต่อไปอีกทีนะครับสวัสดีครับ